สวัสดีค่ะ
เนี่ยนะ
วันนี้น้องคุณมาเข้าสวนยิงหนังสติ๊ก โอ้โห วันนี้เราจะได้เข้าเป้ากี่อันเนี่ย ลูกหินเราก็พร้อมนะคะ
อะไรน้ำก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับอะไรก็ได้
คนก็พร้อมครับ
จะยืนอยู่ตรงนี้ ยืนอยู่ตรงนี้นะพ่อ
นะ
นี่เกือบโดน และที่อก
อุ้ย
ตรงส่วนใหญ่แล้วพ่อจะเอาตรงนี้ เป็นตรงเป้า ที่ตรงๆไป สายตาตรง อ่าอ่าใช่ใช่อ่าอย่างนี้ต้อง
อุ้ย
อุ้ย
เกือบเกือบเกือบ
พ่อ
โดน
เฉียดเฉียด
เฮ้ย
อืม
คนต่างไม่โดน
ลูกอันนี้ลูกยิงเราใกล้จะหมดยัง
อุ้ย
ใกล้กว่านี้ไหมคะ
ได้
ได้เลยลูกใกล้กันนี้มา
เฮ้ย
อุ้ย ใกล้ละเราลองนั่งยิงสิ มุมได้ปะ อุ้ยได้ยินเสียง แสดงว่าเฉียดเฉียดเฉียด
ต้องอยู่ตรงกอหญ้านี้ค่ะ
อืมครับ
อยู่ตรงประมาณนี้เส้นนี้
ครับครับ ครับ โอ
อุ้ยโด้ นเย่คุณได้หนึ่งแต้ม
ยอดผมว่าหนังสติ๊กขาดเรียบร้อย
ใครได้สิบแต้มเราจะได้กินไอไอติมหนึ่งแท่ง
จริงเหรอ
จริงสิ
ไอติมเหรอ
ใช่ <laughs>
วี
คุณได้หนึ่งแต้มแล้วล่ะพ่อยังไม่ได้
โอ้ย
แล้วก็ได้ขายเรียบร้อย
เออ
เขาก็ปาสิใช้มือโยนเอา
มันพันมันพันอยู่
โอ
อ้าว้
สวยงามสามแต้ม
สามแต้ม
น้ำหายเกลี้ยง คุณได้สามแต้มพ่อได้สองแต้ม พ่อใช้ปลาเอานะครับเพราะว่าหนังสติ๊ก ขาดเรียบร้อย
ยิงแรงๆยิงแรงๆเออโอ้ยอีกนิดเดียวนิดเดียว
อุ้ย นิดเดียวนิดเดียว
อยู่ประมาณนี้
เรียบร้อย <laughs> สี่แต้ม
เท่าไหร่นะสี่แต้มแล้ว
<laughs> ตัวแถวหน้า
ขอพ่อลูกหนึ่ง ขอพ่อลูกหนึ่งได้ไหม
หมดแล้ว
มาแล้วเหรอมีกี่ลูก
อ่ะลูก โอ้ บิ๊กเบิ้ม บิ๊กเบิ้ม โอ้
เฮ้ยโดนแล้ว
โดนสเก็ต
ก็ถือว่าโดนละ
โดนเหรอ
ห้าแต้ม
โอเคห้าแต้ม สิบแต้มเราได้กินไอติม อุ้ย ไกลแล้วไกลแล้ว
อีกห้าแต้มเท่านั้น
อีกห้าแต้มเท่านั้น
ได้อีกหนึ่งแต้ม
ปุ๋ง หกแต้มคุณได้หกแต้ม
หก
โอ้โหตัวแถวหน้า
พ่อคุณได้หกแต้มแล้วนะ
เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันนะคะได้เจ็ดแต้มไปแล้วค่ะ โอ้โห อีกกี่แต้มเราจะได้กินไอติมหรอก อีกกี่แต้มจะได้กินไอติมครับ อ่ามากันต่อเลย ไม่พูดเยอะใช่ไหม
อ้าว
โอ้โห
ก้อนใหญ่เกิน ก่อนนี้ดีกว่า
โอ้บิ๊กเบิ้ม นี่จะเป็นแต้มที่แปดของเราหรือเปล่า โอ้ยเอาก้อนนั้นแหละลูก ใหญ่เบิ้มดี เรียบร้อยแต้มที่เท่าไหร่นะลูก
แปด แปด
แปดโอเค
แม่จับต้องให้หมด
<laughs> ให้แม่จับตั้งเหรอ โอ้ว้าว
อันละ
เก้า
เก้า หนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่ง
อุ้ยมีเด็กจะได้กินไอติมแล้วอ่ะ
โอ้
<laughs> หวาดเสียว
เสียวอะ
สิบ สิบ ได้ไอติมแล้วหนึ่งแท่ง
โน้ต ดูนี่
เรียบร้อยโอ้โหบุ๋มซะขนาดนี้
ได้กินจริงเหรอแม่
ได้กินจริงสิ
ไปซื้อที่เซเว่นที่หากลับอ่ะ
ก่อน
<laughs> ใช่
โอเคขอพ่อมั่งสิ
อ่ะนั่งพักก่อนนักกีฬานั่งพักก่อน
โอเคขอพ่อมั่งขอพ่อห้าลูก
ไป
พ่อห้าลูกท่าน
ห้าลูกพ่อห้าลูกเท่านั้นแต่ว่าเป็นห้าลูกที่ห้ามพลาดพ่อถึงจะได้กินไอติม
นั่งตรงนี้นะ
พลาดแล้วอด
ลูกแรกจะได้หรือไม่ ขอกำลังใจก่อนนะครับ
ไหนวิธีการง้าง
นะ หนึ่ง
เรียบร้อย ได้หนึ่งแล้ว ว้า
เด้งลง เรียบร้อยอด
เรียบร้อย
โอ๊ย
บ๊ายบาย ไอติม โอ้ นี่นะคะ รางวัล รางวัลไอติม การยิงหนังสติ๊กของคุณ สิบแต้ม
ตอนนี้สิบแต้มกับสิบแต้มแล้ว
พร้อมรับรางวัลยัง ทำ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 